อันนี้ค่ะ พอเรามาหน้าของ Google Meet เสร็จแล้ว เก๋พอดีเก๋ไม่มีรหัสป้อนเข้าว่าไม่ไม่มีรหัสประชุมพี่ แต่ว่าเก๋จะเริ่มการประชุมแล้วกันนะคะ เพราะว่าน่าจะเซตได้เหมือนกัน พอเข้าไปที่หน้านี้เนาะสร้างการประชุมอะค่ะ มันก็จะมาที่หน้าวิดีโอ แต่ว่าทีนี้ให้พี่มองไปข้างบนเนี่ยค่ะ ข้างบนเนี่ยนะต้องไปกดตรงนี้ แล้วก็พี่จะต้อง continue allowing อันนี้นะคะ ห้ามไป always block เนาะ แล้วก็กด done ค่ะ done เสร็จแล้วต้อง refresh ด้วยเนาะ ต้อง refresh ตรงนี้ ถึงจะสำเร็จนะเสร็จแล้วพี่ก็ค่อยออกไปใส่รหัสเข้าห้องประชุม